อร่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอ่ะกำลังจะไปลองร้านอาหารร้านหนึ่งชื่อว่าร้านนิทาน หรือภาษาอังกฤษนั่นก็คือ Fairy Tale นั่นเอง อันนี้เป็น driver นะคะวันนี้ชวนเพื่อนมา คือเราอ่ะมาสายแล้วคือ book ไว้นะคะ two person อ่ะตอนหกโมงเย็นนะคะ แต่ว่าเฟอร์รินค่ะ late ค่ะ เลยแบบโทรบอกเขาว่าขอ late นิดนึง เป็นหกครึ่งนี่กำลัง speed อยู่ ร้านอาหารแห่งเนี้ยเป็น Fine Dining ซึ่ง Fine Dining เนี่ยหมายถึงร้านอาหารนะคะ ที่มีการใช้ raw material หรือว่าพวก ingredient นะคะที่พิถีพิถันวัตถุดิบอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีการปรุงอ่ะอย่างประณีตเนาะซึ่งโดยส่วนตัวนึกว่าร้านอาหารประเภทนี้มันค่อนข้างหาได้ยากนิดนึง แล้วก็มีไม่กี่ร้านเนาะก็เลยวันนี้ค่ะมาภูเก็ตนะคะเลยมีโอกาสอะค่ะอยากจะไปสัมผัสนะคะ ความ privilege ของร้านอาหารร้านนี้ค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงนะจะมาแชร์ให้ทุกคนนะคะ รับฟังกันนะคะว่าเป็นยังไงค่ะนี่เหมือนเป็นครัวใสเนาะจะเห็นการปรุงนะคะของเชฟ มีการชิม มีการชิมอ่านี่เป็นอะไรชิ้นเนื้อเหรอ หรืออะไร
แบบแรกก็จะเป็น Intro to the Sea ค่ะ เราเสิร์ฟตัวปลาอินทรีเสิร์ฟแบบทาท่านะคะ แล้วก็ on top ด้วย Sea Water Cheese ค่ะ lime gel แล้วก็บีทรูทเจลลี่นะคะ เสิร์ฟกับซอสแตงกวาค่ะ Enjoy ค่ะลูกค้า ขอบคุณค่ะ
อันนี้นะคะเป็น First Starter เนาะชื่อเมนูจำไม่ได้อะเดี๋ยวค่อยขึ้นให้นะคะว่าเป็นเมนูอะไร นี่เป็นปลาอินทรีเนาะข้างๆเออเออ
นี่ใช่ไหม อร่อยเป็นฟองเห็นไหมอืมอร่อยรสชาติมันจะแบบเป็นเนื้อแบบปลาอินทรีแล้วก็แบบเปรี้ยวนิดนึงอ่ะเนื้อมันจะหนึบหนึบอ่ะ
คือแบบคำประมาณเนี้ยเสือเป็นคำคำคือสำหรับเรานะคะ คือเราคิดว่าเราน่าจะอิ่ม เพราะเราเป็นคนทานน้อยนะคะ และว่าเน้นทานถี่
เลยว่าเน้นทานถี่
เป็นไงเฟอร์ลินถามเฟอร์ลินบ้าง รสชาติเป็นไงคะ
น้ำมันจะแบบเปรี้ยวๆใช่ไหม แล้วก็ ปลามันจะแบบมัน
หนึบหนึบไหม
มันมัน
เหมือนปลามันจะไม่สุกมากปะใช่ไหมใช่ไหมเออปลามันไม่สุกเราว่าอร่อยเราชอบเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบ
ไม่สุกเลย
ไม่ค่อยกินของสุกมากอยู่แล้ว
ตอนนี้รสชาติเป็นไงบ้าง
รสชาติโอเคเลยค่ะ คือเหมือนจะหนึบหนึบใช่ไหมคะ แล้วก็ปลาไม่ได้สุกใช่ไหม ใช่ แล้วคือโอเคแล้วก็ชอบตรงซอสอะค่ะ ซอสจะเปรี้ยวหน่อยๆอ่ะแล้วก็เหมือนไม่ได้ทานรสชาตินี้บ่อยๆ มันหาได้ยากนิดนึง เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ จะเล่าความเป็นมาให้ฟังเนาะคือเหมือนแบบร้านเนี่ย ถ้าเกิดสนใจจะมานะคะ คือต้อง booking ก่อน เพราะว่าทางร้านอะมีด้วยกันเก้าโต๊ะนะคะ เหมือนตอนที่เราจะมาเนี่ยก็ booking ล่วงหน้านะคะ ประมาณสอง week เนาะแล้วก็บอกเขาว่าขอตำแหน่งที่แบบ เอ่อ positioning ดีๆนะคะ โอเคหน่อยเนี่ยค่ะ เขาก็เลยจัดให้นะคะ ตรงริมหน้าต่างเนาะ
ตัว Double Sole นะคะ ก็คือปลาตาเดียวค่ะ ด้านล่างนะคะเป็นตัวสาคูกับพวงองุ่นสาหร่ายนะคะ เสิร์ฟกับซอสดาชิซุปใสนะคะ ซึ่งเป็นซุปญี่ปุ่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะมาถึง second starter แล้วเนาะ เนี่ยเขาชื่อว่าเป็นเมนู Secret of the Sea
น้ำหอม อันนี้เป็นสาคูนะคะ น้ำรสชาติอร่อยแล้วก็หอมด้วย มันคล้ายๆซุปอ่ะ เดี๋ยวทานปลา โอเคสดมากอ่ะ เฟิร์นมันสด อืมเนื้อแบบมันสดจริง
อืม เดี๋ยวก่อนอื่นนะ จะเล่าความเป็นมาของร้านนี้ให้ฟัง
ๆยังไม่จบอีก
ยังไม่จบมันจะมี detail เฟิร์น
เนี่ยทานเมนูที่สองแล้วมีอะไรจะบอกคือไม่กล้าพูดดังเพราะว่าร้านเขา private กระซิบได้ไหมเฟิร์น คือจะบอกว่าร้านเนี้ยที่จริงอ่ะมันดังไวน์อ่ากับอาหารพวกที่แบบมันเป็น privilege นิดนึงแต่พอดีว่าเราสองคนอ่ะไม่ทานไวน์ก็เลยสั่งเป็นแบบน้ำโซดาอย่างเงี้ยมาที่จริงอ่ะถ้าเกิดว่าใครเป็นคนทานไวน์อ่ะแนะนำร้านนี้เลย คือโต๊ะข้างๆอ่ะมีการพับไวน์ด้วย แล้วทุกอย่างอะเวลาเรากินเสร็จใช่ไหมคะพนักงานอ่ะเขาจะแบบมาเก็บพวกอุปกรณ์ทุกอย่างพวก ช้อนส้อมอย่างเงี้ยคือเปลี่ยนให้หมดทุกๆครั้งที่จะเสิร์ฟครั้งต่อไปนะ
เนี่ยเห็นไหมเหมือนที่บอกคือมันดังไวน์โต๊ะข้างๆเขาทานไวน์กันอะ อันนี้เป็นเมนูที่สามแล้วนะคะ ชื่อว่าซีบาเตียนเนาะก็คือมีกุ้งลายเสือนะคะ แล้วก็ Parmesan cheese แล้วก็มีบวบดี น่าทานมากเลยอะ ยังอุ่นๆอยู่เลย เวลาเขามาเสิร์ฟนะ เขาจะปิดท้ายด้วยคำว่า enjoy นะคะ นี่ คนเริ่มเต็มแล้วอะดูดิ เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะชิมกุ้ง หนึบมาก เนื้อมันแน่นอ่ะ
สุกกำลังพอดี
เออสุกกำลังพอดี
ไม่แห้งไป
ไม่แห้งไป อร่อยกว่า ประทับใจกว่าตอนที่ไปกินกุ้งกุ้งลายเสือที่สะพานหิน ใช่ไหมเคยกินไหมเออวันนั้นมันเหนียวนะ อันนี้มันหนึบกำลังพอดีอ่ะ เดี๋ยวพูดก่อนคือตอนที่มาร้านนี้ใช่ไหมเราก็คือไปหาข้อมูลเว้ย information มาแล้วเขาบอกว่าวัตถุดิบของที่นี่อ่ะเขาจะแบบ import มาจากทะเลอันดามันหรือไม่ก็แบบตลาด local ของที่นี่ที่แบบสดมากๆส่วนถ้าเป็นผักเนี่ย เขาอะนำมาจากแบบจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เป็นฟาร์มออร์แกนิกเอออ่านมาไหม ฉันอ่านมา <laughs> ฉันอ่านมา Best friend ซึ่งตอนแรกเขาคิดว่าเราจะมาดินเนอร์กับผู้ชาย บอกว่าเลือกมุมที่คุณผู้หญิงบอกว่าโรแมนติกที่สุดไปให้แล้วค่ะ แล้วคือคนที่มาด้วยคือคนเนี้ย
ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า The William นะคะ อยู่ใน Seven Course นะคะ ตัวนี้นะคะปลาหมึกของเราเราจะเอาปลาหมึกอะค่ะไป charcoal grill นะคะ ก็ on top ด้วยเอ่อ asparagus ที่เอาไป burn นะคะ แล้วก็มีเทมปุระ
ค่ะ
mushroom นะคะ แล้วก็เราจะเสิร์ฟคู่กับซอสมิโซะมัสตาร์ดซอสค่ะ
อันนี้นะคะเป็นเมนูที่สี่ยังอยู่ใน ที่เรียกว่าเป็น starter อยู่เลยนะคะ นี่ เหมือนที่พนักงานก็บอกเมื่อกี้อ่ะเป็นปลาหมึกเนาะที่นำไป charcoal นะคะ แล้วก็ asparagus ที่ grill Enjoy ค่ะ
เดี๋ยวมาลอง อุ้ย ลัง ด้วยความเลียวมากเลยอ่ะ อุ้ย
เป็นปลาหมึก charcoal กับซอสมิโซะค่ะ เป็นผู้หญิงทานเรียบร้อยคำสลิปนิดนึง อร่อยเกิน
หนึบไหม
หนึบ คือ ปลาหมึกอ่ะไม่เหนียวนะคะเหมือนสุกกำลังดีแล้วก็ ชอบตรงซอสมิโซะอ่ะอร่อย อร่อยค่ะ Enjoy ค่ะทุกคน รสชาติเป็นยังไงบ้างคะเฟิร์นขอเป็นภาษาเหนือประโยคนึง
ลำคะแนนเลยเจ้า
อ้าวแล้วจะพูดว่าแบบซอสอร่อยแบบภาษาเหนือพูดว่าอะไรซอสอะ
ซอสก็ลำ ซอสรสชาติแปลกๆดิ
เนี่ยเมื่อกี้นะคะที่เพิ่งไปทานไปเนาะชื่อว่าเป็น The William เนาะเหมือนเป็น starter นะคะเมนูที่สี่เนาะ เป็นปลาหมึกนะคะ ของแบบที่นำไป charcoal แล้วก็ grill เนาะซุปมิโซะอันเนี้ยซุปมิโซะอะเราชอบมากอร่อยแล้วก็เป็น mushroom ที่นำแบบไปชุบแป้งทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ชื่อว่า Red Man นะคะ ตัวนี้เป็น clear duck นะคะ เอ่อด้านข้างจะเป็นเกี๊ยวเป็ดนะคะ แล้วก็เราจะเสิร์ฟด้วย เอ่อ บีทรูทบีทรูท puree ค่ะ และอันนี้จะเป็นซอสเป็ดนะคะ
อันนี้นะคะก็มาถึงเมนูที่ห้านะคะ Bird Friend เนาะ น่าจะอิ่มนะชิ้นหนึ่ง <laughs> เป็นเป็ดค่ะ พร้อมด้วยซอสบีทรูท อ้าว
ตีไม่โดน จะพูดให้ฟัง คือเนื้อเป็ดอ่ะ เหมือนไม่ได้สุกมาก แต่ว่าสุกกำลังดี คือมันไม่ได้ดิบไปนะคะ แล้วก็ ส่วนไอ้น้ำซอสเนี่ยบีทรูทอ่ะคือเข้มข้นมาก คือบีทรูทจ๋า แต่ชอบน้ำตรงกลางเนี่ยอร่อย
ค่ะ
ตัวนี้นะคะชื่อว่าหลุย Never Cook ค่ะ ก็จะเป็น beef tenderloin นะคะ เสิร์ฟกับตัว potato puree potato fondant แล้วก็ arancini ค่ะ ส่วนตัว juice ก็คือ beef juice
ทุกคนคือเนื้อหอมมากเลยอะ เนื้อน่าจะเป็นแบบมีเดียมปะเฟิร์น แบบไม่สุกมากมีเดียมค่ะ
อันเนี้ยถึงเป็น main course แล้วนะคะ เป็น beef เนื้อ tenderloin หอมเนื้อมาก คือ น่าจะแบบ ไม่สุกมากเป็น medium เปิดอร่อย ซอสอร่อย แล้วคือเนื้อมันจะแบบ มีรสชาติเนื้อคือแบบ ไหม้นิดๆแต่คือไหม้แบบมันไหม้กำลังดีเหมือนจะมันไหม้ตรงขอบอะค่ะ แล้วเนื้อคือแบบไม่เหนียวด้วย Enjoy ค่ะทุกคน อร่อย อร่อยมากทุกคน อันนี้เป็นข้าวนะคะ ชื่อว่าเรเซตโต้เนาะนำไปทอด อร่อย จะกรอบๆข้างนอกอะค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยอะ
ด้านล่างนะคะจะเป็นกัมโบกับช็อกโกแลตกานาชค่ะ
เป็นคำสุดท้ายของคอร์สนี้ อันนี้พอเป็น dessert ปุ๊บเขาก็จะเสิร์ฟพร้อมกับช้อนอย่างเนี้ยค่ะ คือทุกเมนูอ่ะเขาจะมีการเปลี่ยนแบบ ช้อนส้อมอะไรอย่างนี้ให้เนาะ
มาถึงคอร์สสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้เป็น dessert เนาะ เป็นคล้ายๆออกเป็นมูส Thai tea แล้วก็ผสมแบบ lime นิดนึง รสชาติจะเปรี้ยวๆหน่อย
อร่อยค่ะ แปลกดี ข้างในเหมือนจะเป็นแบบเนี้ยขนมปังอะกรอบๆ ข้างล่างเป็นเนื้อช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตเข้มข้นมาก ขมเบาๆ เห็นไหม อร่อย ฟิน คือจบไปแล้วนะคะสำหรับคอร์สที่เราเลือกกันเนอะก็คือทั้งหมดอะ เจ็ดคำนะ คือถ้าถามว่าคุ้มค่าไหมที่ต้องเสียค่ะ คนละ หนึ่งพันแปดร้อยเนาะ per person นะ แล้วก็ตัวเนี้ยยังไม่รวม แวต อะค่ะ คือสำหรับเราอะเราคิดว่าเอ่อมันคุ้มค่านะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาทานแล้วว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่า คืออย่างเงี้ยคือยังตอบแทนไม่ได้ เพราะว่าขึ้นอยู่กับความพึงพอใจอะค่ะของแต่ละคน แต่ว่าถ้าเกิดใครอะต้องการแบบความ privilege นิดนึงอย่างเงี้ยก็มาลองดูก็ได้ค่ะ เพราะว่า Fine Dining พวกเนี้ยไม่ได้หาทานด้วยกันง่ายๆเนาะ คือเมื่อกี้ถามทางร้านแล้วว่าคือเหมือนทางร้านอะค่ะเพิ่งเปิดมาได้สองเดือนเนาะ ก็คือพยายามจะ up ระดับอะค่ะ เพื่ออยากจะได้เป็นมิชลินสตาร์นะคะ แล้วก็ไอคอร์สอาหารว่า dish ไหนมาก่อนมาหลังอันเนี้ยทางร้านบอกว่าขึ้นอยู่กับเชฟอะค่ะ โดยเชฟอะเขาจะเรียงตามระดับรสชาติของอาหารว่าอยากจะให้รสชาติประมาณไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอะอยากจะมาลองทานดูอะไร ก็มาได้นะคะ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดยังไงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือแบบทำแบบชิลๆขำๆไม่ได้มีสคริปต์อะไรนะคะ ครั้งหน้าถ้าเกิดมีร้านอาหารดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขออนุญาตมาแชร์นะคะ ให้ทุกคนฟังอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ